บุกรวบอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุกป่าสงวนแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจตรีวัชรินทร์ ภูสิทธิ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สั่งการพันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินทร์ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สามจังหวัดลำปางและเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่
แล้วพี่สำรวจแล้วประมาณ
สามสิบสามจังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจสอบการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่จางที่บริเวณท้ายหมู่บ้านสบเติ๋นตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางโดยกระจายกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่ก่อนควบคุมตัวคนงานที่มารับจ้างถางหญ้ารวมสามรายจากนั้นเจ้าหน้าที่ให้คนงานติดต่อไปยังเจ้าของที่ดินเพื่อให้นำเอกสารหลักฐานต่างๆมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
อ่าอ่าเนี่ยนะที่ถางนะพี่บอกว่ายังยังไม่ได้ทำอะไรนะ อ่าแต่นี้ มันมันเขียนว่าถ่ายทางอากาศก็ได้เนาะ อ่าทีนี้ พอมาปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดก็ยังไม่ได้ทำ อ่าอ่าที่ที่เออ พอมาปีหกสาม
ต่อมานายประยูรบุญเรืองอายุ สี่สิบแปดปีอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ก่อนพาไปชี้จุดครอบครองที่ดินทั้งหมดโดยอ้างว่าซื้อที่ดินดังกล่าวมาจากชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการของรัฐ
ปีหกสามเริ่มนะครับ ปลูกอาคารนะ ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับ ไม่ปลูกนะครับ ครับ อืม
ซึ่งเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้ามาทำกิน
เดี๋ยวมาถ่ายนี่
จากนั้นเจ้าหน้าที่นำเอกสารการร้องเรียน
เอาพี่ชี้นี้ใช่ไหมปลูก ปีหกสามเนาะเอาพี่ชี้
และภาพถ่ายทางอากาศย้อนหลังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ใช่ไหมครับ
มาเปรียบเทียบซึ่งพบว่าเดิมทีพื้นที่ดังกล่าวเป็นผืนป่า
คือไม่ไม่ใช่อย่างนั้นฮะไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็นเบื้องต้น
และเพิ่งจะมีการบุกรุกแผ้วถางป่าและปลูกสิ่งก่อสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เดี๋ยวพี่จะต้องเดินนำนำอีกรอบหนึ่งอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวนายประยูรไปทำการบันทึกสอบปากคำที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่สาม
ครับ ของพื้นที่ของพี่ทั้งหมด ครับ
ภาคเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางส่วนชาวบ้านที่มารับจ้างถางหญ้า เจ้าหน้าที่กันตัวไว้เป็นพยาน
จนจนไปถึงเนินที่เจอลุง
สอบสวนนายประยูรรับสารภาพว่ารุกป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่จางฝั่งซ้ายรวม สิบสี่ ไร่จริงเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาฐานกระทำผิดฐานร่วมกันก่อสร้างแผ้วถางหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และแจ้งข้อหาผู้ใดครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรการให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้แผ้วถางป่านั้น ก่อนนำตัวนายประยูรส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจแม่เมาะเพื่อดำเนินคดีต่อไป